สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้เราก็มาเยี่ยมชมฟาร์มเห็ดนะครับ ฟาร์มเห็ดนางฟ้านะครับ สุรินทร์นะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวไปพบกับเจ้าของนะครับ เจ้าของก็ชื่อพี่บูนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับพี่บูครับ
สวัสดีครับ
พี่บูแนะนำตัวนะครับผม
อ่าผมนะครับนายชัยยาสุขจิตพี่บู้ครับฟาร์มเห็ดนางฟ้าสุรินทร์สาขาสองนะครับในเมืองสุรินทร์ครับ
ครับ ในเมืองสุรินทร์เลยใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อครับนี่พี่ทำมากี่ปีแล้วครับ
ฟาร์มเห็ดนางฟ้าสุรินทร์สาขาสองนะครับก่อนที่จะเริ่มตรงนี้เรามีอยู่ฟาร์มใหญ่นะครับที่หนึ่งแล้วก็ทำมาแล้วสามสิบสี่ปี
อ๋อ
ถ้าถ้านับถึงวันนี้นะครับ
ครับผม
ฟาร์มเห็ดนางฟ้าสุรินทร์สองจุดกำเนิดเริ่มเริ่มเมื่อสถานการณ์โควิดครับเมื่อก่อนก็มีอาชีพประจำมีงานประจำอยู่แล้วนะครับแต่ด้วยความที่ว่าเรามาอยู่ในเมืองเรามองเห็นตลาดนะครับมองเห็นตลาดมองเห็นฟาร์มใหญ่ที่เราพ่อแม่ทำอยู่แล้ว
อ๋อครับผม ครับผม ครับผม
นะครับเรามาอยู่ที่นี่เราเห็นตลาดเราเห็นพื้นที่เล็กๆนะครับมองเห็นรายได้ที่จะเกิดนะครับในช่วงสถานการณ์โควิดนั้นอาหารเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้อยู่แล้วนะครับเลยใช่ครับเราก็เลยจะมาต่อยอด
อืม ครับผมจำเป็นเนาะ ครับผม
นะครับต่อยอดด้วยการสร้างเปิดดอกที่นี่นะครับนำ <coughs> ก้อนเชื้อจากฟาร์มใหญ่มาเปิดดอกที่นี่ด้วยพื้นที่ที่จำกัดแค่สองร้อยหกสิบกว่าตารางวาเท่านั้นเองพื้นที่ที่นี่นะครับ
อืม ที่นี่มีกี่กี่โรงเรือนครับพี่
ที่นี่มีทั้งหมดสิบห้าโรงเรือน
สิบห้าโรงเรือนอ๋อ
ใช่ครับ
ถือว่าไปชมก่อนครับ
อ่ะแต่ว่าอยากให้ดูให้ชมว่าสิบห้าโรงเรือนที่ที่กำลังทำอยู่นี้เป็นยังไง
ครับผม
กันก่อน
ครับเชิญเลยครับพี่ครับ
นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวมาดูของก่อนเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยดูรายได้
ครับไปชมกันเลยครับพี่น้องครับ ไปดูของกันเลยครับเนี่ยใครที่กำลังมองหานะครับ รายได้นะครับ เห็ดนางฟ้าภูฐานเนาะพี่เนาะ
เห็ดนางฟ้าภูฐานแล้วก็ฮังการีโรงฮังการี
ฮังการีนะครับโอ้ นี่ครับ
ครับ
นี่คือโรงเรือนเนาะ
อันนี้เป็นโรงเรือน
โรงเรือน
โรงเรือนโรงเรือนตัวนี้จะเป็นลักษณะโรงเรือนแบบชั่วคราว
อ๋อ ชั่วคราว
ครับเหตุผลที่ว่าเรียกชั่วคราวก็คือวัสดุจะจะอยู่ที่อาจจะทำให้เราเห็นหญ้าคาไม้ไผ่พวกนี้จะอยู่ได้แค่ประมาณปีกว่าๆหรือสองปีเราก็ต้องมีการดูแลบำรุงเลยขอเรียกว่าโรงเรือนชั่วคราวก่อนใช่ครับแต่ถ้าเป็นโครงเหล็กหรือว่าหลังคาที่มาตรฐานหน่อยแบบนั้นจะอยู่ได้นานอยู่ได้อยู่ได้ตลอดจึงเรียกว่าโรงเรือนมาตรฐาน
อ๋อ ชั่วคราวก็ อ๋อครับ อ๋อ ครับผม อันนี้ก็คือแผนเนี่ย
นะครับ
แผนงานในอนาคตก็คือ เราจะทำเป็นมาตรฐานเลยใช่ไหมพี่
แน่นอนครับเพราะว่าตอนนี้ก็จะบอกว่าฟาร์มเห็ดนางฟ้าสุรินทร์สาขาสองตอนนี้ก็เป็นเป็นช่วงของการสร้าง
อืม อ๋อ ช่วงของการสร้างช่วง
ใช่ครับปีกว่าๆตอนนี้ปีกว่าๆเราก็ยังไม่หยุดเพราะว่าเราพูดง่ายๆคือเก็บเก็บผลผลิต
อืม
จากเห็ดนี่แหละ
ครับผม
เก็บดอกเห็ดนี่แหละไปขายแล้วก็เอาเงินส่วนนั้นมามาปรับปรุงให้
อืม อ๋อ
ให้เกิดความเป็นมาตรฐานขึ้น
ครับ ก็คือเอารายได้ที่เราทำมาแล้วก็มาสร้างเพิ่ม
ใน ถูกต้องครับ
อืม ครับ
นั่นแหละ
ขอชมเห็ดหนะครับพี่ครับ
ได้เลยครับอ่าเดี๋ยวเข้ามาดูข้างในนะครับ
อืม ครับผม
ตัวนี้วันนี้
อืม
วันอ่าวันนี้ล้างหน้าก้อนนะครับเพิ่งล้างเมื่อเช้าไปรอบหนึ่ง
อืม
เมื่อวานเมื่อวานตอนเย็นรอบหนึ่งเราล้างหน้าก้อนเห็ดที่อยู่ในช่วงของการล้างหน้าก้อนก็จะอยู่ที่สองเดือนขึ้นไป
ครับผม
ล้างหน้าก้อนนี้จะจะทำเขาเรียกว่าการทำความสะอาดเขาเปิดให้เขารับรับรับอากาศได้มากขึ้นพอรับอากาศได้มากขึ้นเขาก็จะ เขาก็จะให้ผลออกมา
อ๋อ ครับ
ให้ผลผลิตออกมา
อืม
ช่วงนี้ตัวนี้ยังไม่ได้เปิดหน้าก้อนแต่ว่า
อันนี้ยังไม่ได้เปิดใช่ไหมครับ
ตัวนี้จะอ่าตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก็เปิดนะครับแต่ว่าแต่ว่าให้ดูก่อนเมื่อก่อนเมื่อก่อนจะเป็นแบบนี้เมื่อสองสามวันก่อนเป็นแบบนี้แต่แต่เห็ดทั้งหมดนี้อยู่อยู่อยู่ที่ประมาณสองเดือนแล้วพอเราเปิดหน้าก้อนทำความสะอาดปั๊บเขาก็จะให้ผลผลิตออกมาสวยแบบนี้ใช่ครับ
เดี๋ยวก็เปิด อ๋อ อ๋อ ในลักษณะแบบนี้อืม วิธีเกิด วิธีเปิดพี่ วิธีเปิดเขาเปิดยังไงครับพี่
เปิดเดี๋ยวค่อยไปดูโรงนั้นนะครับตัวตัวนี้คือเห็ดอยู่ที่สองเดือนกว่าแล้ว
อ๋อ สองเดือนกว่าแล้วนะครับ
หน้ายังขาวอยู่เพราะว่าเราต้องให้เขาสะอาด
อ๋อ ครับ หนึ่งก้อนเนี่ย หนึ่งก้อนเนี่ย ก็คือสามารถเก็บได้กี่รุ่นนะพี่ เป็น
หนึ่งก้อนถามว่าได้กี่รุ่น
เป็นเดือนเลยไหมครับ
เอาเป็นที่นี่ไม่ต่ำกว่าห้าเดือน
โอ้ ไม่ต่ำกว่าห้าเดือน
ขึ้นอยู่กับเรารักษาความสะอาดให้
อ๋อ โอ้สุดยอดมากเลยครับนี่
ให้เขา ใช่
ก็คือหนึ่งก้อนก็คือ ก็คือสามารถเก็บเกี่ยวได้เป็นสองเดือนสามเดือนเลย
ใช่ครับผลผลิตเขาก็จะให้ตลอด
โอ้ อืม อยู่ที่เราเราดูแลด้วย
ความสะอาดอุณหภูมิเราต้องควบคุม
อ๋อ ครับผม
นะให้ครับเพราะ
อันนี้วิธีวิธีการให้น้ำคือจะเป็น
ระบบสปริงเกอร์ครับ
สปริงเกอร์เนาะ
สปริงเกอร์
อ๋อ ใช้ระบบสปริงเกอร์นะครับ
สปริงเกอร์ตัวนี้เป็นหัวผีเสื้อ
อ๋อ
ใช้หัวผีเสื้อพอนะครับถ้าเป็นหัวหมอกมันจะมันจะเป็นมันมันจะละเอียดมาก
อ๋อ มันจะละเอียดมาก อันนี้คือ
ตัวตัวนี้มันจะเป็นอ่า
เป็นฝอย
ไม่ค่อยละเอียดมากแต่แต่เขาจะได้ได้น้ำได้เนื้อกว่าเน้นๆกว่าถ้าเป็นหัวหมอกเขาจะก็เกี่ยวกับพืชผลที่ไม่ต้องความอ่าไม่ต้องการความกระทบมาก
อ๋อ ครับผม
ครับเนี่ย
แล้วแล้วเนี่ยหนึ่งโรงเนี่ยใช้ใช้กี่ก้อนครับพี่
หนึ่งโรงหนึ่งโรงของเรานะครับบรรจุเห็ดได้ไม่ต่ำกว่า สองพันห้าร้อย
สองพันห้าเนี่ยนะครับโอ้
ถึงถึงสองพันแปดร้อย ต่อโรงเรือนที่นี่สิบห้าโรงเรือนก็คูณเอาเอาเอาแค่
โหเยอะมากครับ อือหือ
สองพันห้าร้อย คูณกับสิบห้าโรง
ครับโอ้ถือว่าเยอะนะครับ ผลผลิตออกมานี่ก็คือ
ก็ ใช่
ยังเยอะนะครับ
ก็เราก็เราผลิตก้อนเองด้วย
ครับผมสิบห้าโรงเรือนนะครับนี่
นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเห็ดใหม่กัน
ครับผม เดี๋ยวไปชมกันแล้วพี่น้องครับ ไปดูเห็ดใหม่สวยๆครับ
อ่ะ เดี๋ยวดูโรงนี้ดีกว่าเพราะว่าตัวนี้มีทั้งก้อนที่ยังไม่เปิดและก้อนที่เปิดแล้ว
อืม อ๋อ
ถามว่ามันอยู่ด้วยกันได้ไหมอยู่ด้วยกันได้นะครับแต่เราแต่เราต้องดูความสะอาดนี่คือเห็ดอยู่เห็ดตัวนี้ห้าเดือนแล้วครับก้อนเห็ดห้าเดือนจะเป็นแบบนี้
อืม ก้อนเด็ดห้าเดือนก็คือเริ่ม
เขาก็จะเริ่ม
เริ่มดำ
เริ่มเริ่มโทรมพูดง่ายๆเริ่มโทรมแล้วแต่เขายังให้ผลผลิต
อ๋อ เริ่มโทรม ก็ยังผลผลิต
ความสะอาดความชื้นอุณหภูมิเป็นหลัก
อ๋อ จำเป็นใช่ไหมครับ
ใช่ครับนี่ตืออ่านี่นี่คือเห็ดที่ยังยังไม่ได้เปิด
อ๋อ ยังไม่ได้เปิด
แต่เขาพร้อมที่จะเปิด
เขาจะเขาจะเขาจะแทงออกมาอย่างนี้เลยเหรอครับ
ใช่ครับนี่คือเขาพร้อมที่จะให้ดอกแล้วแต่เราเรายังไม่เปิด
อ๋อ คือ คือมันจะขาวเต็มเต็มนี้เลยอ๋อ
ใช่ อันนี้ อันนี้รอลูกค้ามารับพอดีเขาเลื่อนนัดสองวันแล้วพอดี
อ๋อนี่คือลูกค้าเขาเขาจะ
ใช่พอดีเขากลับบ้านเสาร์อาทิตย์พอดีเขาอยู่ทำงานอยู่ในเมืองนั่นแหละเขา
ก็คือพี่ทำทำเป็นเขาเรียกว่าทำเป็นไอ้ก้อนทำก้อนขายด้วยใช่ไหมพี่
ทำ ผลิตก้อนขายด้วยครับใช่ทั้งขายทั้งเปิดเองครับ
ผลิตก้อนขายด้วยครับอืม อ๋อ
ก็นี่คือก้อนที่พร้อมเปิด
ครับผม
เราก็ให้น้ำเลย ช่วง
สะ
ช่วงสัปดาห์ที่เขาพร้อมให้ดอกคือให้น้ำเลยแต่ถ้าไม่ให้น้ำเขาพร้อมที่จะออกแล้วแต่เขาขาด้น้ำเขาก็จะ
อืม โอ นี่อืม
เส้นใยเขาก็จะไม่รัดตัวเขาจะไม่แน่นนะครับ
อืม
ทีนี้ถ้าเขาได้อุณหภูมิปั๊บยังไงเขาก็ดัน
ครับผมอ๋ออ๋อนี่พี่ทำก้อนขายด้วย
ใช่ครับ
พี่สามารถติดต่อซื้อได้
ก็ติดต่อเข้ามาทางเบอร์โทรก็ได้
ทางเบอร์โทรเนาะแล้วก็
ศูนย์เก้าสองสองเจ็ดห้าสามสี่แปดเจ็ด
ก็เป็น
หรือว่าติดตามทางเพจก็ได้
ครับผม
ฟาร์มเห็ดนางฟ้าสุรินทร์สาขาสอง
อืมหรือโทรมาเป็นเอ่อส่วนตัวเลยก็ได้
ครับ โทรส่วนตัวแล้วก็ได้เบอร์
ครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรใต้คลิปไว้ให้นะพี่นะ
ได้ครับก็ถ้าบันทึกก็อ่า add ไลน์ได้เบอร์นั้น
ครับ add ไลน์ได้
ใช่
อืมนี่ครับเห็ดนางฟ้านะครับ
ก็ นางนางฟ้านะครับ นี่ตัวนางฟ้า นางฟ้าภูฐาน
อ๋อนี่ตัว อ๋อนี่นางฟ้าภูฐานนะครับโอ้เขาจะเป็นสีนี้เนอะ
ใช่ครับ ตัวนี้ใช่ครับภูฐานจะเป็นสีนี้
อ๋อ อ๋ออันนั้นคือ
ตัวนี้ฮังการีครับ
อ๋อฮังการีนะครับอ๋อนี่
ใช่ครับตัวนี้ฮังการี
นี่ครับอันนี้คือฮังการีเนาะ
ใช่ครับ
ฮังฮังการีอันนี้คืออันนี้เป็นนางฟ้าภูฐาน
ใช่ครับ
แล้วราคาเขาจะเหมือนกันหรือว่า
ราคาเท่ากันเลยครับ
ราคาเท่ากันเนาะ
ใช่ครับราคาเท่ากัน
อ๋อ
แต่ว่าดอกเห็ดจะราคาไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับตลาด
อ๋อครับ
เพราะว่าตลาดประเทศไทยเราถือว่าโซนอีสานเราขายเห็ดได้ดีนะ โดยเฉพาะอีสานล่าง
เออ
<laughs> ราคาเห็ดจะ
ชอบกินเห็ดเนาะ
ใช่ครับชอบกินเห็ด
คือต้มยำเนี่ยคือไม่ขาดอยู่แล้วนะพี่เนาะต้มยำไก่
โอ้เนี่ยใช่ครับใช่ใช่ต้มยำต้มยำทุกอย่าง หลายเมนูครับเกี่ยวกับเห็ดถ้าถ้าพูดถึงเรื่องของอาหาร
อืม ครับผม
นะครับ
เดี๋ยวพี่เอ่อไปขอดูวิธีการเปิดเปิดดอกเห็ดให้หน่อยครับ
เปิดดอกเห็ด
อันนี้ที่
เดี๋ยวไปดูอ่าตัวนี้เปิดหมดแล้วหนึ่งสองสามนี่เป็นเห็ดใหม่เปิดหมดแล้วเดี๋ยวเย้มๆให้ดูนิดหนึ่งตัวนี้เห็ด
อ๋อเปิด อ๋อเปิดอ๋อ
ตัวนี้ตัวนี้เห็ด <coughs> ลงนี้ครับเห็ดใหม่เปิดแล้ว
อืม อ๋อ อ๋อเปิดแล้ว
อันนี้เปิดเขากำลังเริ่มให้ดอก
อ๋ออันนี้คือเปิด
ใช่ครับตัวฮังการีอันนี้คือเห็ดใหม่ เราจะเปิดเดี๋ยวขออนุญาตเพิ่ม
ครับ
เราขออ่าเราเราจะถอดคอออกทันที
อ๋อเราจะดึง
ใช่ครับ เราจะถอดคอออกทันที
ก็ดึงจุกนี้ออกมาแล้วก็
ใช่ครับมันใช่เขาเขาเขาจะเหลือแบบนี้ ถอดคอออกทันที
อ๋อก็คือเมื่อกี้จะปิดฝาก็คือยังไม่ได้เปิด
ใช่ ใช่
ถ้าเปิดออกมาก็คือจะ
จะทิ้งไว้แบบนี้จะทิ้งไว้แบบนี้
จะทิ้งแบบนี้อ๋อ
แล้วเขาแล้วเขาจะก็ก็จะเริ่มออก
เขาจะแทงออกแบบนี้
เดี๋ยวเหตุผลอะไรเดี๋ยว เดี๋ยวไปสาธิตให้ดูโรงนั้นเลย
ครับผมครับไปไปชมครับนี่ได้ความรู้เยอะนะครับ
ใช่ ตอนนี้มีเห็ด ตอนนี้มีเห็ดใหม่อยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าโรงเรือน
อืม นี่ครับ มา
เห็ดที่นี่จะหมุนเวียนกันนะครับ
อ๋อหมุนเวียน
หมุนหมุนเวียนกันเพราะว่ามีทั้งเห็ดสองเดือนเห็ดสี่เดือนเห็ดใหม่ แล้วก็เห็ดเก่าที่เราเพิ่งเพิ่งจะทิ้งก้อนไปเสร็จเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
อ๋อครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาดูตรงนี้ครับ
อันนี้ครับมาชมวิธีการนะครับ
<coughs> วิธี
วิธีการเปิดเนาะ
วิธีถอดเห็ดของเรานะครับวิธีเปิดดอกเห็ดของเราคือ เราจะวางเรียงชั้นแบบให้เต็มแบบนี้แหละ
อ๋อ
อันนี้ผมรอลูกค้า
ครับ
อ่าเราก็จะถอดตัวนี้ครับ
อ๋อ นี่คือวิธีอ๋อ
ถอดที่ขั้นตอนที่หนึ่ง
ขั้นตอนที่หนึ่งเนาะ
ใช่ครับ ขั้นตอนที่สอง จะถอดตัวนี้ออกแล้วก็คืนลูกเหมือนเดิมคืนลูกแต่ถ้ามีสำลี
อืม ขึ้นรถ
อ่าหรือว่าอ่านุ่นหรือว่าอ่าใยผ้าแบบนี้เราก็เอาออกให้เขาเลย
ให้ดึงออกใช่ไหมครับ
ดึงออกให้เขาเลยแล้วก็ทิ้งไว้แบบนี้
อ๋อ ทิ้งไว้แบบนี้เลย
ทิ้งไว้แบบนี้แล้วเขาจะออกมาเห็ดรุ่นแรกที่เราจะเก็บ เขาจะไม่มีรากหรือหักติดไว้ อยู่ที่หน้าก้อน
อ๋อ ครับ
ถ้าติดหน้าก้อนหรือหักติดไว้อย่างเงี้ย
อืม
ล่อแมลงมากเขาจะกว่าเขาจะเน่าตอที่เขาหักคาเสร็จมันจะล่อแมลงล่อแมงวี
อ๋อ อ๋อ อืม
เพราะนั้นเปิดแบบนี้เปิดเปิดเปิดแบบนี้เลย
เปิดแบบนี้ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับ
แล้ววิธีทำความสะอาดหลังจากที่เก็บแล้วอะพี่
ทำความสะอาดก็คือ อ่าหนึ่งเบื้องต้นก็คือเราไม่มีเห็ดหักคาอยู่นี้
อ่าครับ
อ่าอันดับที่สองก็คือ เรื่องของ เรื่องของสภาพโรงเรือนทั่วไป
อ๋อสภาพพื้นที่เนาะ
ใช่ชื้นตลอดเนี่ย
อืม เราต้องให้ชื้นตลอด
ใช่พี่ก็จะมีทราย
อ๋อ อ๋อ
ด้านข้าง อากาศเราบ้านบ้านเรามันร้อนชื้นเนาะ
อืม
ร้อนชื้นเราก็ยิ่งควบคุมอุณหภูมิโดยเฉพาะการให้น้ำอ่ะพูดถึงการให้น้ำดีกว่า
อ๋อ การให้น้ำครับผม
ทีนี้การให้น้ำเราก็จะ ถ้าเป็น อย่างอย่างพี่เนาะเก็บเห็ดเสร็จให้น้ำทันทีอันนี้คือเช้า
ครับ อ๋อ เก็บเสร็จ
เช้าให้น้ำเช้าแต่ถ้าวันไหนร้อนมาก
อ๋อ ให้น้ำ
หกโมงเอ่อหกถึงเจ็ดโมงเช้าเนี่ยรอบแรก
ครับ
สิบโมงรอบที่สอง บ่ายสามอีกรอบที่สาม
อืม
แล้วหลังจากเก็บเห็ดเย็น
ครับ
ที่นี่จะเก็บเห็ดสองเวลาเช้าและเย็น หลังจากเก็บเห็ดเย็นจะเป็นเวลาไหนก็แล้วแต่เช่นพี่เริ่มเก็บหก พี่เริ่มเก็บประมาณหกโมงอย่างเงี้ยกว่าจะเก็บเสร็จ ก็ปาเข้าไปเกือบทุ่มหนึ่งหรือทุ่มกว่า
อ๋อครับ อ๋อ
พี่เก็บเสร็จปั๊บ ต้องมาให้น้ำอีก
อืม
ใช่
ก็คือเก็บ เก็บเย็นก็คือเอาไปขายเช้าเดียว
เก็บเย็นไว้ขายเช้า
อ๋อ เก็บเช้าก็ขายเช้าเหมือนกัน
อ่าเห็ดเก็บเช้าเก็บเย็น
เก็บเช้าเย็น
ไปส่งกลางคืนไปส่งตีสาม
อ๋อ ไปส่งกลางคืนตีสามอ๋อ
ใช่อย่างที่อ่าอย่างที่อ่าคุณพี่มาเห็นเมื่อกี้ก็
ครับ
อ่าไปเห็นอ่าไปเห็นเมื่อกี้ก็เก็บเช้า แล้วก็แช่แล้วก็เก็บเย็นก็จะแช่แล้วก็จะไปตลาดคืนนี้
อ๋อ
ใช่ครับ
อุณหภูมินี่ต้องเป็นชื้นตลอดใช่ไหมครับ
อุณหภูมิเขาจะชื้นตลอด
อุณหภูมิ ชื้นตลอดเนาะ
ชื้นตลอดแล้วก็จะมีลมบ้างถ้าวันไหนมันครึ้มๆอากาศครึ้มๆอย่างเงี้ยเราก็จะไล่ลมด้วยอ่าตื่นเช้ามาก็ขณะที่เราเก็บแล้วก็เปิดลงเปิดหน้าลงทิ้งไว้เพื่อให้ที่จะรับลมบ้าง
อืม อ๋อ อ๋อครับผมโอ้โห
ฝนตกแดดออก
นี่ครับคือวิธี
เห็ดออก
นะครับ ความรู้ดีๆมากนะครับสำหรับ พี่บูนะครับ
ใช่ไหม
โอ้สุดยอดนะครับ ใครที่ได้ชมคลิปนี้นะครับ ก็ถือว่า เอาไป ใช้ เอาไป เอาไปใช้ เอาไปทำได้เลยนะครับ นี่ครับ ใครที่สนใจก้อนเห็ดก็ติดต่อมาทางพี่บู้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรใต้คลิปให้นะครับ ตอนนี้แกก็เริ่มจะทำเป็นเต็มตัวแล้วนะพี่เนาะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูตรงนี้นิดหนึ่ง
ครับผม
เห็นไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะดูตรงนี้มันดูเห็ดเก่าก่อน
อ๋อเห็ดเก่า
ทำไมถึงเรียกว่าเห็ดเก่า
อืม อันนี้คือเห็ดเก่านะครับผม
เห็ดเก่าตัวนี้ห้าเดือนกว่าครับ
ห้าเดือนกว่า
เขายังให้ผลอยู่
เขายังให้ผลผลิตอยู่เนาะ
โรงนี้ก็วันละประมาณสองกิโลแค่นั้นแหละ
อ๋อสองกิโลแต่ก็ยัง
ใช่ แต่ให้ผลอยู่
แต่ให้ผลอยู่
ดอกสวยด้วย
ครับ เดี๋ยวเขาไปชมกันเนาะ
ดอกสวยเลยอันนี้เราเก็บไปแล้วนะรอบเช้า
อ๋อ ดอกสวย
เมื่อเช้าก็ได้โลโลสามขีดเฉพาะโรงนี้
อืม
อย่าลืมว่าเห็ดห้าเดือนกว่าแล้วนะครับ
เห็ดห้าเดือนกว่านะครับ
ใช่
ยังให้ผลผลิต นี่ครับ
แล้วก็อย่าลืมว่าเป็นโรงเรือนชั่วคราว
โรงเรือน โรงเรือนชั่วคราวเนาะ
หนึ่งประหยัดสองแข็งแรง
อันนะ อันนี้กี่กี่เดือนแล้วครับนี่เป็น
หมายถึง
อ่าที่ที่ทำปีกว่า
ปีกับอีกหกเดือนแล้วครับ
โอ้ปีกับอีกหกเดือน ปีครึ่งนะครับ
ใช่ครับตั้งแต่โควิดรอบแรกเลย
อื
<laughs> นั่นแหละ
มครับผม
อ่ะเรามาคุยตรงนี้นิดหนึ่ง
ครับผม
ฝากช่วงช่วงท้ายกันแล้วกันฟาร์มเห็ดนางฟ้าสุรินทร์สาขาสองเรากำลังเริ่ม
ครับผม
ปีกว่าๆสองปีเราก็เรียกว่ากำลังเริ่มเพราะว่าเราจะมีการปรับปรุงพัฒนา
อืม ครับผม
นะครับ จากเปิดดอกเราจะผลิตก้อนเองที่นี่ทีนี้ลงโรงเรือนโรงเรือนหรือว่าอาคารสำหรับการอัดก้อนเชื้อนะครับตัวนี้ขี้เลื่อยนะครับเป็นขี้เลื่อยยางพารา
อืม โอเค คิดเรื่อย อ๋อคิดเรื่อยยางพารา
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ไม้อื่นไม่ต้องมาไม้อื่นปนด้วยไม่เอา
อ๋อคือร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมครับ
ต้องเป็น
ยางพาราร้อยเปอร์เซ็นต์
ยางพาราร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อืม
ตัวนี้เป็นเตานึ่งเตานึ่งขนาด หนึ่งพันสองร้อย ก้อน
เตานึ่ง
เตานึ่ง
อืม
ใช่ครับก็ตะแกรงตะแกรงอยู่หลังบ้าน
ครับผม
ใช่แล้วก็มีชั้นชั้นสีส้มๆตัวนี้เป็นชั้นสำหรับการอ่าเดี๋ยวไปดูข้างหลังข้างหลังนิดนึงเนาะ
ครับครับผม
เป็นชั้นสำหรับการวางก้อนที่หยอดเชื้อแล้วนะครับ
อืมก็คือเอาไว้รองรับลูกค้า
อ่ะมาดูใกล้ๆ ตัวนี้เอาไว้ใช่ครับเอาสำหรับการเปิดดอกเองบ้างสำหรับการรับลูกค้าบ้างเอาไว้สมัครครับอ่ะทีนี้เราจะปรับตรงนี้ตัวนี้เราเพิ่งทำเพิ่งทำเสร็จเมื่อเมื่อวานนี่
อืม อ๋อครับผม
ชั้นสีส้มไว้สตัวนี้เราจะปรับเป็นโรงบ่มแล้วก็จะมีกั้นข้างหลัง
อ๋อ อือหือ
อย่าลืมว่าพื้นที่ผมแค่สองร้อยห้า สองร้อยหกสิบกว่าตารางวา
สองร้อยหกสิบโอ้
ใช่
นะครับนี่
เราอยู่ในเมืองอันนี้บ้านเจียมเนียงนะครับตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับ
อืม บ้านเจมเนียงเนาะ
บ้านเจียมเนียงครับก็
มาเยี่ยมชมได้นะพี่เนาะ
ใช่ครับมาเยี่ยมชมได้ตามตามพิกัดครับฟาร์มเห็ดนางฟ้าสุรินทร์สาขาสองส่วนเครื่องส่วนเครื่องเครื่องอัดก้อนอยู่ข้างในนู่นครับ
ครับผม อ๋อ
เครื่องอัดก็นู่นแหละนะครับเป็นเครื่องขนาดแปดหัวสีฟ้าเอ้ยสีเออสีฟ้านั่นแหละ
เออ สีฟ้านะครับ
ใช่เป็นเครื่องขนาดแปดหัวอัดอัดแปดหัว
อืม อ๋อ
นะครับแล้วผมก็จะปรับตรงนี้ตะแกรงก็อยู่นู่นแหละอยู่มุมห้อง
อ๋อครับ
นะครับนี่นี่นี่คือเราเราไปเออเรากำลังสร้างบอกเลยว่าเรากำลังสร้างแต่เราก็ค่อยๆสร้าง
ครับผม
นะครับจากจากเปิดดอกเราก็จะเป็นการผลิตก้อนเอง
อืม
แล้วก็โรงเรือนชั่วคราวแล้วก็จะสร้างโรงเรือนให้เป็นมาตรฐานขึ้นคือตอนนี้กำลัง
อืม
ขายดอกเห็ด
ครับ
เพื่อที่จะเป็นทุนเลี้ยงตัวเอง
อืมเพื่อรองรับลูกค้าในอนาคตนะครับอืมเพราะว่า
ครับ ใช่ใช่ครับ
คนเราก็คือบริโภค เห็ดอยู่แล้วนะครับอืมก็ก็
ได้ใช่ครับใช่
ร้านอาหารทุกร้านก็คือที่ถ้ามีต้มยำก็คือต้องมีแน่ๆเห็ด
ขาดเห็ดไม่ได้
หาเห็ดไม่ได้ครับ
<laughs>
ก็วันนี้ก็ ขอบคุณพี่บูมากนะครับที่ให้ความรู้ดีๆนะครับที่ให้มาเยี่ยมชมฟาร์มสวยๆนะครับก็ใครที่ สนใจสนใจก้อนเห็ดนะครับ
สนใจก้อนเห็ดสนใจที่จะดูงานหน่วยงานต่างๆมาได้
สนใจก้อนเห็ด ก็มาหาพี่ได้นะครับ
ใช่ครับมาได้
ก็วันนี้ก็ ขอบคุณพี่บูมากนะครับ ใครที่ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวพงเกษตรหันษาด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่บูมากนะครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ